เพราะว่าอันนี้ผมซื้อนี่คือผมไม่ยังไม่มี wall charge ด้วยนะ ผมก็เติมตามที่เขาให้เติมกัน
ทั่วไป
ก็ปิดรายการเลย
ซื้อมานี่มึงมึงไม่คิดก่อนเลย
มึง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 คัดสรรคนมาสัมภาษณ์ที่อะไรเนี่ย
โลมาก็คือโลมาและโลมามันไม่ใช่ปลาถึงมีขี้
เบรกไว้หน่อยดิ
บี วาย ดี Build Your Drive
ใช่พี่
นี
Your dream your dream
่ เดี๋ยวดูดีอ่า
เออ Your Dream เลย Your Drive อะไรทุกอย่างเลยแหละ
ใช่
เป็นเพื่อไม่ได้แฟนเธอ ถึงใครจะคิดว่าใช่เธอว่าไม่เป็นแฟนเธอ
เหมือนกันเนี่ยคันคันนี้มีโช้ค
เหมือนกัน
มี strut มีล้ออันนั้นยังเดิมเลย
ยังยังคงเป็น สายคนข้างในเขาเรียกว่าแซมในขี้มูกด้วย
เช็ดไหนเช็ดดิ
ตั้งแต่กลับจากกัมพูชามาก็มีความสุข
มีมีเดี๋ยวพี่เช็ดเอง
โทรส่งโทรศัพท์ก็เก็บเปลี่ยนรหัสด้วย ไม่มีแล้วตอนนี้เปลี่ยนรหัสแล้วเพราะว่ามัน
โอ้โห มึงเว้นเว้นมันก็ได้มึงจะ ไอ้เหี้ยจะเซอร์ไพรส์กันตลอดเวลามันไม่ได้ดิไม่แล้วเมื่อกี้คุยเนี่ยกับพี่พลกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเมียใช้คันหนึ่งผัวใช้คันหนึ่ง
มีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีกในอนาคตอ่ะ
โอ้โห
เนาะตูนเนาะยังคงอยู่กับพี่พลกระลาดอยู่นี้ครับ
อ่าฮะ
เรายังไม่ไปไหนอ่ะเรารถบานปลายเสร็จแล้วต่อด้วยรถคันใหม่เลย
ใช่
กระแสรถ อี วี มามา
ที่เป็นที่ฮือฮา
มาแรงเหลือเกิน
อืม
โอ้โหมากันอันนี้เขาเรียกว่าน้องโลมาใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ดอลฟิน
ดอลฟิน
Dolphin
แหมชอบเลยไอ้เรื่องดอดอ
ใช่ อันเนี้ยดอลฟิน
แหม
เฮ้ยเล่นตัวเองก็ด้วย
พี่มอน พี่ก็รู้ผัวพี่เป็นไง
<laughs>
พี่ก็ลองดูดูหน่อยเรามาทั้งที่ Street Doc เราไม่ได้มาแบบมารีวิวรถไฟฟ้าปกติหรอกเรามารีวิวรถไฟฟ้าแต่ง
ใช่
อ่าก็
อืม
นี่ก็คือสองคันนี้แหละ
ใช่ครับ
มันแต่งยังไง
อ่า
ก็จะแต่งยังไง
เอ้ยเดี๋ยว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 เอาถ้าเปิดรายการไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิดไม่เปิดยังไม่เปิดยังไม่เปิดซุ่มก็อ่ยู่เขายังไม่เคยดูซุ่มอยู่
เฮ้ยมันต้องท่าใหม
เออ
แต่งไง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 แต่ง
เออเออแต่ยัง
คันนี้ครับ
ไงอ่าแต่งไง
คันนี้ก็คือมีชุดสเกิร์ตรอบคัน
สเกิร์ตรอบคัน
อ่า
มีสปอยเลอร์
อืม
อ่า
คันนี้มี strut ชุดแรกเลย
อ๋อ
ใช่ เพราะตอนนี้ยังไม่มีขาย
เป็นสตาร์ทชุดแรกของรถไฟฟ้า
ของรถรุ่นนี้แล้วกัน
ของดอลฟิน
ของรถรุ่นนี้เลย
คือ Dolphin เนี่ยพี่โก้มันจะมีสองรุ่น
อืม
อืม
ก็คือตัวถูกกับตัวแพงแล้วกัน
แล้วสองคันนี้ใครคือถูก
อันนี้คือตัวถูกทั้งคู่ ก็คืออันนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับ
อ่ะไงต่อ
อืม
อ่า
มันก็ราคาไม่แพงประมาณหกเก้าเก้า
หกเก้าเก้า
ทำไมคุณพลถึงเลือกซื้อรถคันใหม่เป็นรถไฟฟ้าครับ
อืม
ก็ด้วยความที่เราใช้รถเยอะ วันหนึ่งผมใช้ก็หกสิบเจ็ดสิบโล
อืม อ๋อใช้เยอะ
ใช่ก็วิ่งไปวิ่งมา
อ่าฮะ
ไม่มีเวลาออกกำลังกาย
แล้วขนของ ก็มีมีครับมี
เออ
มีมีแต่ไม่เยอะแต่ไม่เยอะ
ก็ ก็ก็เยอะอยู่
ถ้าทางหน้าสายตาเหมือนยังออกกำลังกายเราบริหารกันหน่อย
เออ เออ
มาเราบริหารร่างกายกันหน่อยมันจะมีท่าอยู่
ฮะ
เฮ้ยมันท่า
ได้อยู่
ก่อนการอาจจะมีการบริหารร่างกาย
ไหนวะ
คุณยังไม่เคยดูรายการรถคันใหม่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยยังเลย
เอาแล้วเอาเออ
คุณดูผมนะคุณดูผมนะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ รถ คันใหม่
ไอ้ยังไม่ใช่ไม่ใช่กูทำคนเดียวนะ
โอเค เอ
เออ
ไม่ใช่กูทำ
อโอเค
เออ
คนเดียว
เออไม่มีอะไรพร้อม
เออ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 
ขอรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
รถ
รถ
คันใหม่
คันใหม่
โลมาก็คือโลมาและโลมามันไม่ใช่ปลาถึงมีครีบและมีหางมันก็ยังไม่ได้เป็นปลาแต่
คิด
ออกกำลัง
ตัว
โอ้โห
กายก่อน
อ๋อโอเค
เออ
ออกกำลังกาย
โอเค
สุดยอด
ก่อน เชื่อไหมตอนรถคันนี้ออกมาใหม่ๆ
อืม
สิ่งแรกผมคิดเคยรู้ป่ะ สามร้อย แซด เอ็กซ์ พิการ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันเหมือนหน้าเหมือนสามร้อย แซด เอ็กซ์ มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ๋อ
เออคล้าย
มันเหมือนสามร้อย แซด เอ็กซ์ วิ่งชนตู้อ่ะเหมือน
ๆแล้วหน้ามันยู่
แบบว่าตอนแรกหน้าอยู่อย่างนี้
เหมือน อ่า
สักพักนี่
เออใช่
อ่าเหมือนสามร้อยแซด เอ็กซ์ ปลาอโรวาน่า
อ่า
แล้ววิ่งชนตู้ยี่สิบสี่อ่ะ
หิวไงที่ไม่รู้ทำอะไร
ทั้งที่มันต้อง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 เป็นตู้ปลาสามหกอ่ะ คือตัวมันใหญ่อ่ะตู้ยี่สิบสี่อ่ะแม่งชน
เออ
ตู้เลย
ตุ้ม
ตุ้ม
แล้วแม่งถอยหลังตุ้มแม่งเหลือแค่นี้
ไม่ไง
เพราะว่าอันนี้ผมซื้อนี่คือผมไม่ยังไม่มี wall charge ด้วยนะผมก็เติมตามที่เขาให้เติมกัน
ทั่วไป
ก็ปิดรายการเลย
ซื้อมานี่มึงมึงไม่คิดก่อนเลย
มึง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 คัดสรรคนมาสัมภาษณ์ที่อะไรเนี่ยเอารถไฟฟ้ามาจะไม่มี wall charge ที่บ้าน
เอาแล้วแล้วพี่ไปแวะชาร์จทีนึงกี่ชั่วโมง
จริงๆมันไม่ยากพี่โก้อันนี้คือคน step แบบเอาจริงๆ คือมันเป็น step ที่แบบคนมันมีปัญหานึกออกปะ
เออ
เขาก็แบบเฮียกู
ไม่คนไม่มึงก็มีปัญหาบอล
ไม่คือคนจะซื้อรถไฟฟ้าโอ้กูต้องมี wall charge มีอะไรอย่างงี้
เอาจริง
ถูกมันก็ถูก
ไม่ ไม่จำเป็น
เอา
ไม่จำเป็นเลย
จริงเหรอ
จริงไม่จำเป็น
มันไม่ต่อยกันตายเหรอเนี่ย
ไม่ต่อยโอ้ยจะไปต่อยกับใครอะที่ชาร์จก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
หยุด ตามมานี่
เออ
มึงมานี่
เออ
ถ้า พ่อมึง
เออพ่อมึง
หรือที่บ้านมึง
เออ
ซื้อรถไฟฟ้าหนึ่งคัน
เออ
บ้านมึงติด wall charge ป่ะ
เออเห็นปะป่ะ
จบไป มึงไปถือกล้องมึงไปถือกล้องถ้า
อันนี้คือ
บ้านมึง
เออซื้อรถไฟฟ้า
ซื้อรถไฟฟ้าอามึงก็ซื้อ
เออ
มึงจะติด wall charge ที่บ้านป่ะ
อ่าโอเค
ติด เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อามึงติดป่ะติดป่ะไปถือกล้อง
ไป
อ้าวผมผมอยู่ลำบาก ผมผมบ้านผมนอนใต้สะพานลอย
ทำไม มึง มึง
โอ้โห
มึง ขอโทษนะ อู่มึงก็ยิ่งใหญ่
เออ
ที่ตรงนี้ก็อลังการ
เนี่ยติดตรงนี้ก็ได้เนี่ย
รถมึงก็คันละสามล้านสี่แสนห้าหมื่น
เออ
มึงบอกมึงนอนใต้สะพานไอ้เหี้ย wall charge แม่งไม่กี่หมื่น
กูไม่ฝังนอนในหลุมเลยวันเนี้ย
มึงกลับบ้านมึงถอยรถปั๊บมึงเปิดปั๊บเสียบกึ๊บมึงเดินเข้าบ้าน
เสียบปั๊บ จบแล้ว
ใช่จริงๆมันก็ได้ไง
เออ
หยอกกันเล่น
ไม่จริงๆมันก็คือถ้าคือมันมีปัญหาหลาย
เออ
ครับ
อย่างไงพี่โก้คือบางคนเนี่ย
อืม
คือรถราคาประมาณเนี้ยนะ
อืม
มันก็แบบเป็นคน generation ใหม่เพิ่งเรียนจบเพิ่งเรียนจบมีงานทำ
อยากลอง อืม
ซึ่งไม่ตรงกับมึงสักอย่าง
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยก็ยี่ไงก็โดน
ไม่คือบางพวกเนี้ยบางทีเขายังไม่มีบ้านเขาอยู่คอนโ
อ่า
แต่มึงมีแต่มึงมี
ด ผมมีผมซื้อ
มึงพูดไปมึงโดนหมดทุกดอกอะอ่ะ
ไม่เอาจริงผมไม่ยังอยู่คอนโดอยู่เลย
อ่ะ
อ่า
เออ
อ่าโอเคโอเค
แต่ผมอะมีบ้านแ
อ่า
อ่า
ต่ผมไปนอนอาทิตย์ละวัน
อ่า
อ่าเราอยู่คอนโด
ก็เลยไม่รู้จะติดทำไมตรงนั้นก็เดี๋ยวมาติดที่
ถ้าพูดว่าอยู่คอนโดมันก็จบแล
เอ้อ
ว เพราะผมมีคำถามมาเสมอ
อ่า
ว่ารถ อี วี ถ้ามีบ้านเป็นอยู่ของตัวเอง ไม่มีปัญหาใน
ใช่
อืม
การซื้อ wall charge จะหมื่นจะแสนจะดีจะเลิศได้หมด
ไม่มี
แต่พออยู่คอนโดเนี่ยมันไม่สามารถจะล็อกที่จอดเป็นของ
ใช่
ใช่ใช่
เราได้
อืม
ใช่
จริงๆตามหลักการถ้าเป็นเมืองนอกมันล็อกได้
ใช่
ห้าร้อยห้องพัก
ใช่
ห้าร้อยที่จอดรถ
อ่า
ห้องละหนึ่งคัน
อย่างนั้น
ใช่
มันก็ล็อกกันได้ถูก
น่ะได้
ใช่
ไหม การจะติด wall charge ก็ยื่นเรื่องเข้าไปที่นิติบุคคล
อ่า
เพื่อให้ประชุมนิติบุคคลอาคารชุด เพื่อเสนอว่าให้คุณพิเชษไกรทอง คุณพลสองคันเขายื่นติดมาเราจะลากมิเตอร์มาคิดค่าไฟตามจริง หรืออะไรก็ว่ากันไป
อืม
มันก็ได้อันนี้ติ๊กตากสมมุตินะถ้ามันไม่
อ่า
อืมอืม
ผิดกฎหมายอะไรอย่างงี้นะแต่ปัจจุบันเมืองไทยห้าร้อยห้อง
อืมอืม
อ่าฮะ
มีอยู่
ห้าร้อยที่จอดห้องนึงมีรถกี่คัน
อ่า
เกินสอง
อืมแม่งจอดเกือบพันเป็น
<laughs>
ไม่
พัน
ห้าร้อยห้องห้าร้อยที่จอดแม่งยังไม่ถึงเลยด้วย
ใช่
เออ
ถูกป่ะ
ใช่
แม่งก็เละเทะกันเลยเพราะนั้นอยู่คอนโดลำบากถ้า
เออ
ใช่
คุณ
ใช่
ลำบาก
ถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่คอนโดผมก็จะไม่เคยยี่คุณเลย ขับน้ำมันมาทั้งชีวิตพอเป็นไฟฟ้ารู้สึกไงครับ
เอาตรงๆนะมันก็ก็
คุณบอกผมหน่อยในฐานะผมไม่เคยลองขับไม่เคยอะไรสักอย่างกับมันและไม่เคยที่จะ
ใช่ผมไม่เคยเลย
คือ
เรียนรู้กับมันด้วย
คือเอาง่ายๆแล้วกันตัวอย่างตัวนี้นะพี่โก้
อืม
แต่เรื่องความแรงเนี่ยมันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้น
อ่าฮะ
อืม
อ่า
แต่คือในเรื่องของการประหยัดเรื่องการใช้งาน
อืม
อเนกประสงค์กล้องเกิ้งหาเหวแม่ง ตอบโจทย์ทุกอย่างภายนงภายในดี
ดีหมด อืม
คือมันติดแค่มันเป็นแบรนด์ของ
ประเทศจีน
บางบางคนอาจจะติดในคำว่าแบรนด์จีนแค่นั้นเองแต่จริงๆรู้หรือเปล่าว่าแบรนด์เนี่ยแม่งหนึ่งในสามของโลกของรถไฟฟ้า
อืม
บี วาย ดี
อืม
ใช่ใช่พี่
Build your drive
นี
Your dream your dream
่ รู้อยู่ดีอ่า
เออ your dream เลย your drive อะไรทุกอย่างเลยแหละ
ใช่
อ่า
อ่าอ่าอ่ะคันนี้แต่งเราคุยถึงเรื่องแต่งเดี๋ยวต้องพาไปขับด้วย
ใช่ใช่
ใช่
ได้เลยครับ
ลิ้นหน้า
ลิ้นหน้า
คันนี้ก็เป็นลิ้นหน้าของที่ร้าน garageunique
อืม
อืม
ที่เลือกสีดำด้านก็เพราะว่าด้วยความที่คิ้วเคิ้วเนี่ย
มันดำ
มันดำ
อ๋
มันเข้ากัน
ใช่มันรับกันใช่แล้ว
มันล้อกันเลย
อ
มันก็ราคาเบาหวิวด้วย
อ่าเท่าไหร่บอกราคาไปเลย
เออ
ลิ้นหน้า สี่พันห้าร้อย เอง
สี่พันห้าร้อยคนที่มี
โอ้
บี วาย ดี Build Your Dream
อ่า
มาใส่ได้เลย
ใช่ครับ
สีอย่างนี้เลยพร้อมติดตั้ง
ใช่ครับ พร้อมติดตั้งแล้ว
ลุยน้ำหลุดไหม
ไม่หลุด
นี
อ่ายึดน็อ่ตอย่างดี
แน่นหนา
อ่า
<laughs> เขาคิดคุยเลย
โช้คคันนี้เป็นคันแรก
คันนี้เป็นคันแรกใช่
ของรุ่นนี้นะของรุ่นนี้นะ
ของดอลฟินของ
ใช่ของ
อ่าของด
ดอลฟิน
ดอของของ
อลฟินนะ
Dolphin ตัว standard
โช้คยี่ห้อ
ของตัว standard
เอ่อของ Silver ครับตัวนี้
Silver เอส
ซินเวอร์
ไนน์
อ่าใช่
ใช่ครับใช่
อ่าจาก เอสไนน์
ใช่ครับ
เป็นสตัดปรับเกลียว
ใช่ครับ
อ่าก็สูงต่ำเตี้ยแข็งอ่อน
อือฮึ
ใช่ครับ
ได้เลยแล้วยังแล้วยังมีขายยังตอนนี้เริ่มมีขายยัง
โอ้ ตอนนี้เขาสั่งมาแล้วก็คือลูกค้าก็คือต้องมัดจำจองไว้ก่อน
อ๋
อ๋
ใช่
อเดี๋ยวมีแน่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 
อ มีแน่ล้อเป็นของอะไรพี่
ล้อนี้เป็นล้อฟอร์ดสั่งตัด
สั่งตัดเองเลย
เออเดี๋ยวนี้สั่งตัดกันละ
ใช่ใช่ใช่แต่คือ้อย่างอย่างชุดเนี้ยคือบังเอิญแล้วกันได้มามือสองไม่แพง
โอ อืม
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แต่มันเป็นล้อฟอร์ดใช่
แต่เขาก็สั่งตัดมา
แต่เขาบอก ใช่
ใช่เขาสั่งตัดมามัน
แล้วบอกสี่รูร้อยด้วยนะ
ใช่ก็คือตัว
อืมอืม
standard เนี่ยมันจะเป็นสี่รูร้อย
อ่าฮะ
ถ้าเป็นตัว Extended ก็คือตัวท็อปมันจะเป็นห้ารูร้อยสี่
อืม
มันมันต่าง
ช่วงล่างแตกต่างก็คือ <coughs> คันนี้เป็นคาน traction bar พี่
เอออ๋อ อืม อืม
ไอตัวท็อปมันเป็น multi-link
อ๋อ
แล้วก็
ก็ตามราคา
ใช่แล้วก็ความแรงก็จะมากกว่านี้เท่าหนึ่ง
อันนี้กี่แรงม้า
อ๋อ
ในใบก็คือเก้าสิบห้าพี่
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าถ้าเป็นตัว Extended
สองร้อย
สองร้อย
โอ้ โหแล้วตัวนั้นราคาเท่าไหร่แพงปะ
แพงกว่าแสนหก
แม่ง
แพงกว่าแสนหก
แม่ง
แบตเตอรี่ก็จะดีกว่า
แม่งเหมือนขับไทยลุ่งอะ เหมือนไทยลุ่งตัวโลอะตัวโลไทยลุ่ง
เออ
ไม่แล้ว
ตัวท็อปบี สิบหก บี สิบแปด อะไรเงี้ย
อืมมันก็พอ
ไอ้เชี่ยมันเฮ้ยแต่มันต่างกันเยอะมากเลยนะ
มันก็
อ้าวก็มันเก้าสิบแรงม้าเท่ากับไทยลุ่งป่ะล่ะ
ไม่
ขับภูมิปัญญาไทย ขับไทยให้รุ่งเรือง ไทยรุ่งยอดยนตรกรรมไทย
ใช่
ไทยลุ่งก็จะเขียนอยู่ เก้าสิบ เอช พี
แล้วก็วัดกันอะไรไปเปรียบเทียบกันอะไรอะ
อ่ะถ้าจ่ายถ้าจ่ายตังแพงตัวท็อปก็บี
เออ
สิบแปด ซี ไง
สองร้อยม้าไอ้
บีสิบแปด ซี แคมโทดะก็สองร้อยม้า
เออมึง
ต้องใส่แคมด้วยนะ
มึงเข้าใจเปรียบนะ
เออ
เออ
แล้วก็ตัวท็อปมันจะมีหลังคาแก้ว
เอาละค่ะแกพาโนรามิก
พอหลังคาแก้ว
yes sir
เอ
อื
อเนี่ย
ม
อันนี้ก็เหมือนกัน
จากโรงงาน
yes sir
อ๋อ
อ๋อ side skirt ข้างๆ
ใช่ครับคู่คู่คู่ละห้าพันห้าครับ
underboard
ห้าพันห้า
ไม่เกี่ยวกับข้างหน้านะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ข้างหน้ากี่บาทย้ำอีกที
สี่พันห้า
ข้างหน้า สี่พันห้าร้อย ข้างๆคู่ละ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อย พร้อมติดตั้ง
ใช่
คุณแม่งช่างดีไซน์ว่ะ
อืม ใช่
นี่นี่เรียบๆนะครับ
สวย
อืม
ก็คือตั้งใจทำเรียบ
สวย คือถ้าเป็นพวกเราอะถ้าเป็นผมอะผมจะเอาให้มันยื่นออกมาให้มันเห็น
ๆอ่าอ่า
แต่ยื่นมันได้สวยแ
อืม
อ่า
ต่ใช้งานไม่ได้
yes
ลำบาก
เมียเหยียบแตกแม่เหยียบแตกตลอด
เรียบ ชัวร์ชัวร์
พอมันถูกเข้าไปแล้วพี่ผมแม่งดูเส้นข้างล่างอะเส้นนูนของข้างล่างอะล้อกับเส้นนี้
ใช่ใช่เส้นเส้น อืม
จริงๆเส้นข้างล่างแม่งแค่ตรงก็ทำ
เออ
curve หน่อยเดียวเองแม่งกลายเป็นดูเหมือนเหมือนมันอ่าแล้วมันหลอกสายตาเราคุณ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ครับ
คุณเก่งว่ะ
เออ
คุณเก่งคุณเก่งคุณเก่ง
แล้วก็มีหางหลังอีกอันหนึ่งสปอยเลอร์
นี่เหรอ
เนี่ย
ใช่ครับ
เออว่ะเฮ้ยเท่ว่ะ
อันนี้ก็ช่างคิด ครอบกับของเดิมไปเลย
ใช่ติดแค่กาว
กาวสองหน้า
อ๋อ
yes
สาม เอ็ม
yes
yes sir
จบที่ไหนมา
ร้อยเอ็ด
เฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วชุดไฟก็ของเดิม
เราครอบทับมันไม่โดนไง
ครอบเลยอันนี้ใช้อันนี้ครอบเลยเนี่ย
มันไม่โดน มันไม่โดนเลยพี่โก้
อ๋อเออเว้ย
มันไม่มันไม่โดนพี่โก้
เออ
เออว่ะ
ติดทับเลยก็บังแค่สีส่วนที่เป็นสีรถแค่นั้น
เท่าไหร่เท่าไหร่ทีนี้
อันนี้ห้าพันครับ
ไอ้เหี้ย
ทั้งคันไม่กี่บาทนะ
หมื่นห้า
หมื่นห้า
ใช่มันหมื่นห้า
เป็นผมนะเป็นผมเลยนะ
จะขายแพงกว่านี้
อย่างแรกซื้อก่อนเลยลิ้นหน้า
ใช่
อ๋อ
ใส่ลิ้นหน้าชีวิตเปลี่ยน
ใช่
ตูดด้วยไม่เท่าไหร่ชุดที่สองผมซื้อนี่
นี่ ใช่เหมือน
อ่า
แล้วแล้วถ้าชอบค่อยซื้อกาบ
กัน
อ่า
ใช่
อ่ากาบมันยัง
แต่แต่ประเด็นคือตัวเนี้ยใส่ใส่กาบมีประโยชน์คือมันเหมือนเป็นบั๊กของโรงงานเว้ยรุ่นเนี้ย
ยังไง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 เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีนี่ดี
จริงจริงจริงบั๊กจริงก็คือ
บั๊กของโรงงาน
ตรงเนี้ย
อืม
มันจะมีรูเนี่ยพี่โก้มือดู
อ่ารู้รู้รู้
แม่งเข้าไปเลยเห็นไหมเนี่ย
อ่า
ถ้าเราไม่มีอันนี้นะ
อ่า
เวลาขับปุ๊บฝนตกมันจะมีเปิดมามันจะมีฝุ่น
อ๋ออยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ใช่มันจะเข้ามามันจะเข้ามาตรงนี้เพราะประตูมันยาว
อ่าอันนี้ก็ไปดักไว้หน่อย
อ่า
ใช่มันก็ไปดักมาหน่อย
ถ้ามันเลอะมันก็จะเลอะอยู่แค่นี้
ใช่มันก็เลยแค่นี้ใช่ครับ
แค่นี้ อ่ามันไม่ถึงมันไม่ถึงนี่
ใช่แต่คือใส่ไปอ่ะก็ช่วยสักประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ร้อยหรอกเพราะว่ามันมันยังมีรูเข้าได้อยู่
อ๋
รู้แต่มันก็ช่วยเยอะนะ
ใช่ก็ช่วยช่วยเยอะแล้ว
อ
อืม
ใช่ครับ
เฮ้ย
เออไอเดียดี
ถ้อยเสียของอะไรถ้อยเสียถ้อยเสีย
ถ้อยเสียเป็นของญี่ปุ่นทุย
มันไม่มี
รู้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 
รถไฟฟ้ามันจะมี มึงกวนตีนไงโอ้โห
กูโชว์ควายตั้งแต่ Build Your Drive แล้ว กูก็เลยพูดมั่วแม่งไปเลย
เออแล้วมันมีสีนี้ด้วยเหรอพี่
คือสองคันเลย
ก็จริงๆเออสีนี้เป็นสีที่เรา
สองสีอะ
wrap
เอา wrap
wrap
โอ
เป็น wrap ไปผมจะ
้
wrap ถึงข้างในเลยนะ
นอกใน
ใช่ใช่ wrap ถึงข้างใน
นี่สีเขียว
ก็จะแพงนิดนึงใช่ใช่ถูกต้องอันนี้คือเดิม
เดิมคือขาว เดิมคือขาว
แล้วประเด็นเขาบอกว่ารถมีสองเบสสองสีด้วยนี่
ใช่ก็คือ จริงๆมันมีหลายสีเลยนะ
อืม
ภายในอ่ะพี่ เพราะว่า <laughs> จริงๆมันมีรถตัวท็อปที่เป็นสีชมพูภายในก็จะเป็นชมพูเลยตรงนี้ก็ตัดด้วยชมพูอะไรอย่าง
อืม อืมดำตัด
จริงเหรอ
นี้เลย
ชมพูอะไรเงี้ย
คือเอาจริงที่จีนเขาขยันมากในการทำภายใน
เออ
บอกเลยว่าขยันมาก
เออ
ไม่เคยขับเลยอ่ะไม่เคยลองเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวได้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปลองพี่
ไม่เคยลองไม่เคยขับไม่เคยรู้เลย
ดูภายในไหมดูภายในไหม
สีมีสองสี
สวยปะ
ดูดิ
โอ้สีดำล้วนสวยกว่า
เออว่ะ
แต่แต่ไอ้ตรงนู้นนะผม wrap เอานะมันก็เลยปกติจะเป็นดำเงามันจะเป็น piano black
อันนี้ใช่ไหม อ่า อ๋อ
ใช่ผมก็ลองให้เขา wrap wrap ดู
เออ
เฮ้ยแต่ผมชอบดำล้วน ผมว่า
ดูดิเขาเสียบปึ้งเสียบปลั๊กไฟบ้านกันแล้ว
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
เนี่ย
ใช่ใช่
นั่นชาร์จเหรอ
ใช่
ก็ไว้ชาร์จแบตเนี่ย
เอาไว้ชาร์จ
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยมันมันเหมือนชาร์จ iPhone อย่างนี้เลยอะ
ชาร์จอะไรเอาไว้ชาร์จอะไร
ใช่ใช่ ก็เป็นอะแดปเตอร์เสียบได้เลยพี่ก็เป็นปลั๊ก
เสียบชาร์จรถเหรอ
ไม่จะเอาปลั๊ก
สามตา
อ๋อเอาไว้ชาร์จมือถือ
สามตามาเสียบเลย
บล็อกสามตัว
ใช่ใช่ไว้ชาร์จพวกมือถือ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เหรอ
รถใหม่ๆเป็นอย่างนี้อากระบะเลนจงเลนเจอร์มันก็เป็นปลั๊ก
ใช่
สองร้อยสี่สิบ
ใช่
สองร้อยยี่สิบโวลต์ในรถแล้ว
ใช่แต่อันนี้นี้ซื้อมาเพิ่มเอา
อืม
โอ้เหรอ
ใช่ใช่แล้วก็คือสีภายในถ้าเป็นตัว
เนี่ยมา
standard อ่ะ มันจะเป็นสีเทาเท่านั้นถึงจะเป็นสีดำรถสีเทาเท่านั้นคือคิวอะบางทีส่วนใหญ่แต่ละศูนย์ก็ต้องมีสัก
คันนี้แรปป่ะ
สามสิบสี่สิบคิว wrap wrap พี่
คันนี้ก็แรปอ๋อคันนี้เป็นสี
เนี่ยสีฟ้า
ก็คือสีเดิมนี่คือสีเทา
เทา
อ๋อสีเทา
ชอบเก็บของไงรถคันใหม่ชอบเก็บของ
มีมีมี
อ๋
โอ้โห
มี
อ
มีช่องล่าง
นี่ขนาดว่ารถไฟฟ้ามันยังต้องพ่วง
ซีเทคไว้
เพราะว่ามันมันไม่มีไฟ
ไม่ไม่เราก็ไปชาร์จคันอื่นไงแบบว่า
เออ
คันนี้มันสามารถเสียบ
ไปเถอะเหม็นเหม็นตีน
ปลั๊ก เสียบปลั๊กออกจากตัวแท่นชาร์จมาเป็นแบบปลั๊กสามตาได้ด้วยนะ
power bank power bank
เออเออเออ
ใช่เหรอ ชื่อมึงอะไรเด็กกูส่งขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
รถไฟฟ้าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้โห
ใช่ใช่
อนาคตวิ่งสวนกันแลกพลังงานกันได้
จริงปะ
สแกนเปลี่ยนร่างเลยนะ
สแกนเปลี่ยนร่างใช่
เหมือน iPhone อะนะที่แบบ
เออ
หนังเยอะก็คือดู Netflix เนี่ย Transformer เพิ่งเข้าเนี่ย
<laughs> เออ
อ้าว
อันนี้สวย
ขอดูใต้ฝากระโปรงหน่อยมีอะไรไม่เคย
ใช่
อ่าได้ได้ได้พี่
ดูเลย ขอดูใต้ฝากระโปรงมันหน่อย
สอง เจ สอง เจ
ข้างหลังเก็บของ
แอล สิบห้าแล้วกัน
ป้ายยาผมทีป้ายยาคนขับ อี วี แบบไม่เคยขับอย่างผมอ่ะ
ถ้าอย่างพี่โก้ชอบความแรงถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ต้องมีรุ่นเป็นรุ่นใหม่ไงที่เขาฮือฮากันอยู่
เจอ อ่าฮะ
อ๋อซีลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เอาเฮียที่เปิด
ซิล
ไปไม่ต้องเปิดแม่งไอ้เหี้ยขับเลิก
อยู่ไหนวะเนี่ย
มีคนแบบนี้แล้ว
อ๋อมันเปิดได้เลยทะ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 มันเปิดสองทีไง
เห็นปะ อ๋อเหรอ
มันเปิดสองทีแล้วมัน
อ๋อ
อ่าข้างหน้าก็เป็นตัว
ก็จะเปิดได้เลย
ชุดชุดควบคุม
มอเตอร์
มอเตอร์
ใช่
อ่าชุดควบคุมมอเตอร์
แล้วแบตแบตเตอรี่เล็กจะอยู่ใต้เบาะหลัง
อ่าแบตเตอรี่ปกติ
อ่า
อืม
อ่าแบตเตอรี่ปกติเหมือนรถสันดาปก็มีอยู่ใต้เบาะ
แบตเตอรี่ปกติ
ไม่มีอยู่แค่นี้เองนะ
ใช่มีแค่นี้เองครับ
อ่า
เนี่ย
อยู่ใต้เบาะ
ก้อนหนึ่งอ่ะ
แบตเตอรี่ก็วางอยู่ที่พื้น
ครับ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมอยู่ที่พื้นรถป่ะอยู่หรืออยู่ใต้เบาะหลัง
อยู่อยู่ใต้เบาะหลังใต้เบาะหลังครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เรารีวิวรถไฟฟ้าเนี่ย
รถไฟฟ้าต้องมีพวกนี้อยู่นะครับเอาไว้หล่อเย็นปกติอันนี้
ใช่
ยังต้องมีอยู่
ฉีกกระจก
เบรกเบิก
ใช่ไหม
เออนี่ฉีกกระจกอันนี้ไว้หล่อเย็น
อืม
มอเตอร์มันก็ร้อนเป็น
ปกติอ่ามันมันก็ร้อนมันก็ต้องมีตัววิ่งผ่าน
แล้วเบรกมันอยู่ไหนครับพี่
เออ เออ
หม้อลมเบรก
หม้อลมเบรกอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมองหาอยู่เนี่ย
ผมว่าหม้อไฟฟ้าแล้วมั้ง
เอออาจจะหม้อไฟฟ้าอันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เออหม้อไฟฟ้าแล้ว นี่มึงนี่มึงนี่แหละมึง
อืม
น่าจะเป็นหม้อไฟฟ้าไปแล้วพวกนี้ไฟฟ้าหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
ใช่เพราะว่าเรามันเซตได้ไงเวลาให้มัน
มั้ง
fade มาก fade น้อยเราเราถอนคันเร่งอะมันก็เหมือนเทสลาที่แบบว่าถ้าเราเคยขับมันก็
แต่
อ๋อวันทะไอ้
แต่นี่คือประกอบจากจีนมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
สภาพเนี้ยเหรอ
อืม
เชื่อมึงซื้อปากกาสีชมพูติ๊กดีๆก็ได้
เด็ดฝั่ง เดินฝั่งนู้นเดินสองฝั่งเลยอ่ะ
แล้วไอ้นั่นติ๊กผิดด้วยไอ้เหี้ยแล้วมีลบด้วย
ติ๊กติ๊กเลยติ๊กติ๊กเลยติ๊กเลย
ติ๊กเลยแล้วลบด้วย
เดี๋ยวอีก
เท่าหนาก็มีบ้าง
อีกคันหนึ่งเป็นไงไม่รู้ยังไม่ได้เปิดดู
ลองดูลองดูลองดู
ไปดูดิเออ โอ้
เฮ้ยอันนี้ติ๊กสวย
เฮ้ยอันนี้อันนี้สวย
อันนี้สวย
มีสองสี
อันนี้โอเคแต่คนละตำแหน่งกันเมื่อกี้เลยนะ
เออ
อ่าอ่า
อันนี้สวย
อันนี้ก็สวย
อันนี้สวยแต่ไอ้นุ่นน้ำเงินอยู่ขวา
อันนี้ล็อตสองไงนะล็อตแรก
อ๋อเข้าใจละ station หนึ่งสีชมพูแล้วก็ recheck อีก
อ่า
คิว ซีสุดท้าย
ทีเป็น station อีก station สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สองสอง double check
เฮ้ย
เออเออเออ
เอาใจคิดด้วย
มาไปลองกันดีกว่า
double check ไปลองมา
ไป
จะได้รู้จะได้รู้ไปกันหมดเนี่ย
พี่โก้ขับเลย
ไป
ได้
ไปลองคันไหนคันนี้ละ
ไป คันนี้แหละคันเขียวนี่แหละ
ไป
เฮ้ยพี่ไปลองผมไม่ไปได้ไหม
ได้หมด
เพราะว่าพี่ไปลองกันเองดีกว่า
ได้
ไปมั่วกันเองเหรอ
แต่ผมจะบอกว่า ถ้าพี่กดออกอะรุ่นเนี้ยมันไม่ค่อยแรง
อ๋อไม่ไม่ไม่กดออกครับ
เออ
แต่ถ้าสมมติขับสักห้าสิบแล้วพี่กดเลยเนี่ยมันจะรู้สึกวาร์ปนิดนึง
เออ
อ๋อได้ได้ได้ลองดู
ห้าสิบถึงร้อยนิด
ไปเดี๋ยวลองดู
ไอ้ใครใครรู้เส้นทางมาด้วย
เฮ้ยบอกคุณมากเลยฮะ
อืมเบาะเหมือนแบบเออเบนซ์
อ่ะสตาร์ทเหยียบเบรก
เออ
กด ติดละ
ฮะ
เฮ้ยจอว่ะ
ติดละ
ๆแล้วก็
แล้วแอร์อ๋อแอร์มาแล้วเนี่ย มีแอร์หลังวะ
ระบบช่วยขับเคลื่อน มีปัญหาอะไร
ปิดปิดระบบปิดระบบช่วยขับเคลื่อน
ปิดระบบช่วยขับเคลื่อน
คือมันมีแบบขับเองด้วย
ฮะ
ไม่ไม่ขับเองไม่เอากูขับกูของกูแค่ขับของกูเองไม่กูกู
ติดต้องใส่ belt ทุกคนเพราะว่ามันจะร้อง
อ๋อโอเคใส่
อ๋อเหรอ
belt ทุกคนครับ
โอ้ว่า
กูขยับหน้าก็ได้
ตตอนนี้เกียร์อยู่ไหนก่อน
ไม่มีเกียร์
เออเออไม่
อย่าบอกอย่าบอก อย่าบอกอย่าบอกทุกอย่างอย่าบอก
แล้วเราทำไมอ่ะ
เหยียบเบรก
ไหนอ่ะ อะไรวะ
เดี๋ยวปลดเบรกมือก่อนปลดเบรกมือก่อน
เขาเขาพับไว้เขาเอาเอาเบลไอ้นี่พับไว้
พี
ปลดเบรกมือก่อน
ไม่ได้ไปแล้วไอ้เหี้ยปลดเบรกมือไม่ได้
เราต้องเราต้องทำให้ได้ดิ
ค้างวะ ใช่ใช่
เราต้องทำให้ได้ดิไม่คิดมันไม่มีอะไรยากเกินแกงเลยพวกเรากูเห็นเกียร์แล้ว เบรกมือมันไม่ต้องปลดเลยก็ได้มึงใส่เกียร์มันน่าจะไปอ่า
อ่า
เฮ้ย
เอ้ยเบรกไว้หน่อยดิโอ้โหไอ้เหี้ยเจ้าของรถก็มองหน้าอยู่
เย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน
ใช่เหรอเต็มตัวเลย
อย่าตื่นเต้น ทุกคนอย่าตื่นเต้นทุกคนอย่าตื่นเต้น
ไอ้เหี้ย อันนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย
กูค่อยๆแตะคันเร่งกูยังไม่รู้จักมัน
เออ
มึงไปแตะข้างนอกไหม
เออ
ก็กูแตะอยู่เนี่ยมันไม่ยอมไปมึงเห็นไหมเนี่ย
เออต้องใจลงอีกหน่อย
เอาจริงไหมเนี่ย
จริง
ปล่อยเบรกก็ไม่ไหลเหรอ
เนอะ
ดีแล้ว
อย่าบอกอย่าบอก เฮ้ยต้องบอกอ่
อ่
อ๋อ
า
า
ไอ้เหี้ย
ใส่เบลใส่เบลมันดัง
เบลมันอยู่ข้างหลังอะ
ตูนเอา คาดก็ได้คาดไว้เฉยๆอ่ะกะเอาคาดให้ตูนหน่อย
เบลมันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยหาไม่ไม่เจออีก อ๋อนี่ไม่มันมันดังข้างนอก
มันร้องเหรอ ไม่ใช่ไม่ดัง
อ๋อมันจากข้างนอกเหรอ
มันดังข้างนอกมันดังข้างนอกเขาบอกเขาบอกว่าพอวิ่งไปสักประมาณสามสิบแล้วเสียงมันจะหายไป
ว้ายสันดาบว้ายว้ายว้าย
โอ้โห ไอ้สัส
นี่ดีกว่า crash test ดีกว่าชนกับรถแป๊บซี่ข้างหน้า
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น
crash test รอเราไม่ได้
คือเกียร์คันเร่งมากอ่ะ
เออ
มันเป็น one pedal เปล่า
ทำไมอ่ะ
เออมันเหยียบลึกอ่ะมันถึงจะแต่มันก็ดีอ่ะถ้าไม่งั้นมันก็พุ่งชิบหายถูกป่ะ
เออ
เออ
มันคงหน่วงไว้อะ
เออแอร์แอร์แอร์แรงไปมึงเข้าเข้า
แรงไปแล้ว
แรงไปปะ
เข้าเข้าเข้าไมค์เข้าไมค์เหี้ย
มึงร้อนหรืออะไร เข้าเข้าเข้าหน้า home นี่หน้า home หน้า home นี่
หน้า home
นี่ไงขวาล่างไง
อ่า home
เออ
เออ
มีอะไรเล่นกดกดไปเลย
นี่ Spotify เอ้ย
มึงจะเปิดเพลงนะ
มามาไม่ได้เปิด
เอาจะแอร์เป่าตีแล้วเชษ
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรกันครับเนี่ย
เอาอากาศอยู่ในรถเออนี่เออเออ
อ่า
เออ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยโชว์เขาดีว่ะโชว์เขาดีว่ะ ซ้ายหรือขวา
โอ้ ซ้ายได้ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
อะไรก็ได้
นี่ อ๋อ
กล้องสามร้อยหกสิบ
โอ้
อันดิ
โหข้อมันชัดสัตว์ ก็โอ้โห แต่เขาบอกว่ารุ่นนี้มันไม่แรงมากไง
อ่ะก็เค็มอ่ะคือคันเร่งอ่ะ
อ่า
ลึก คันเร่งลึก
อืม
มันไม่ได้เหมือนรถรถน้ำมันที่แตะแล้วลินไปได้นึกออกป่ะ
อืม
อันนี้ลึกหน่อยลึกประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันถึงจะขยับ
อืม
เฮ้ยมันเตือนว่ามีรถอยู่ข้างซ้ายว่ะ นั่นไง
ไอ้เหี้ยแล้วมีเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
ปิวปิววิว เรดาร์เราขับโลมาอยู่
เออเหรออ๋อ
เสียงเมื่อกี้มันจุบวิวจุบวิว
เหมือนอยู่ในน้ำเงี้
นี่ไงมัน
เสียงไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
ยเหมือนอยู่ในทะเล ตรงไปตรงไป
ตรงอย่างเดียวได้หมด
จ้าจ้า
แล้วก็
จ้า
อ่ะ
จ้าจ้า
โอ้โหสายหัวซะด้วย
ใส่หัวด้วยเท่เลยจ้า
แม่ง
ไฟแดงผ่าซะด้ว่ย
อาผ่าแม่งเลย
เออ
เออเมื่อกี้ขับตามกูอยู่ดีๆพอกูออกเลนปั๊บแม่งมาแล้ว
นี่ ใช่ อ๋อมีไฟว่ะ เออ แอร์แบ็กเป็นภาษาจีนด้วยนะ
สีเสือว่า
สีเขียวว่า เฮ้ย มันเป็นระบบทัชว่ะ
เอ้า
นั่นน่ะ ดี เฮ้ยไอสัตว์โลมาว่ะ โลมาแม่งเจอฉลามเปล่าวะเก้าสิบห้าแรงม้า ก็ถือว่าไม่ได้แรงมาก
มันมันก็ไม่มันมันมันก็ไม่ได้แรงขนาดแบบ
แล้ว
อืม
เปิดวาร์ปเหมือนรถที่เราเคยไปนั่งรถแจ่มอ่ะ
โอ้โหอะไรมันแรงเกินเฮ้ยแต่ชอบกล้องว่ะกล้องแม่งชัดดี
กลับรถเซเว่นก็ได้ แต่พอเปลี่ยนช่วงหน้าผมว่ามันน่าจะ firm กว่าเดิมอะ
ใช่
ใช่
รถเดิมน่าจะไม่ได้วิ่งตรงนี้อะ
ระวังดิระวัง
แต่ลิ้นหน้าเขาจะไม่ชนใช่ไหม
ไม่ไม่เตี้ย
ใช่เหรอ
ไม่เตี้ย เป็นไรเสลดมาเฉย
สี่พันห้า
ไอ้สัส
บอกอยากได้อยู่พอดี
ไอ้เหี้ยจะไปนัดให้คุยเลย
ไอ้เหี้ยแต่ชอบภายในสีดำมากกว่า อันนี้มันดูเปิดง่าย
ไป
เอ้ย มึงยังไม่ตั้งลำเลย
โอ้โหเดี๋ยว
กูว่าตกใจเป็น
เฮ้ยเออ
ที่เสียงอีทอีทไม่แหละข้างหลังขดน้ำแน่นเลย
เออ
คนโดนน้ำหมด ก็แรงอยู่
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
เออแต่ใช้งาน
อืม
เร็ว
เร็วไหม
เร็วเร็วเร็วกว่าแจ๊สเร็วกว่ากระบะเร็วกว่าไอ้พวกร้อยกว่าม้าทุกคันอ่ะ
คิด
อืม
แค่สตาร์ทอ่ะ
สภาพ
เออฮะ
เปิดไฟเลี้ยวมันมันจะขึ้นป่ะเปิดไฟเลี้ยวลูกจะขึ้นเฮ้ยขึ้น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นว่ะ
แต่แต่แต่เบรกขึ้นป่ะ
ขึ้น
ไอ้เหี้ยมันรถของเล่นเลย
ไอ้เหี้ย
พี่ลองพี่พี่ลองหัก
สัตว์
นี่มีมีบ้ามีคน
ในรูปมันคว่ำตามด้วยนะ
เฮ้ยใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาสุรุดะ บูทออน นี่เหรอวะ
อ่ะในความคิดโก้เจ็ดแสนกับนี้เป็นไงแม่เออกับรถคัน
รถคันใหม่
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ใหม่ จริงเหรอ
อืม
ไม่ซื้อเพราะเหตุผลเพราะว่า
มันยังไม่มันเป็นเทคโนโลยีเริ่มต้นอ่ะผมยังไม่ซื้ออ่ะ
ต้องรอให้มัน
มัน
ออกมามากกว่านี้อีกหน่อยนึงอ่ะให้พัฒนามากกว่านี้ใช่ไหม
อ่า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 ใช่ใช่ใช่
แต่เหมาะสำหรับคนใช้รถในเมืองนะ
คืออย่างที่ผมเคยบอกอ่ะรถพวกเนี้ย
อืม
มันเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองสีลมสุขุมวิท
อ่าพวกในเมืองจริงๆอะนะ
ทองหล่ออ่าแบบเนี้ยมันคุ้มมากถ้าอย่างนั้นน่าเจ็ดแสนกว่าคุณแม่งใช้คุ้มทุกบาททุกสตางค์เลยอ่ะ
อืม อืม
ไม่ได้ว่าพวก อี วี นะคือมันดีครับยังไงเราก็หนีไม่พ้นหรอกยังไงก็ต้องมาใช้การแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมันต้อง
ได้
long range หน่อยอ่ะมันต้องแบบ หนึ่งพัน กิโลจริงๆเหมือนที่ผมบอกใช่ประจำอ่ะ
ใช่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 
มันต้องแบบขับจากนี่ไปสงขลาได้เลยอ่ะ
เออหนึ่งพันกิโลอ่ะมันถึงจะโอเค
เออหนึ่งพันกิโลแล้วแบบจริงๆนะไม่ต้องแวะชาร์จอะไรอย่างเงี้ย
เพราะไม่งั้นก็แวะชาร์จไปเรื่อยกว่าจะถึง
เออ
เหมือนที่
พระตูนรู้ไหมล่าสุดพี่บอลอุบลอ่ะ
เออ
ขับมาจากอุบลอ่ะ ชาร์จสี่รอบนะ
อืมกลับจากวน
ปกติน้ำมันเดินทางหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงถึง
ใช่
สองรอบอยู่
เดินน้ำมันสองรอบ
เออ
ถูกป่ะอันเนี้ยต้องแวะจอดสี่ครั้งนะ
ครั้งละชั่วโมง
ครั้งละชั่วโมงกว่านะ
<laughs>
ถ้ากับวันนั้นเดินทางจากอุบลมากรุงเทพอ่ะ
สิบกว่าชั่วโมง
สิบเอ็ดชั่วโมงนะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดใครอยากลองในราคาเจ็ดแสนบาทก็ลองได้
เฮ้ยผมบอกไปขับไปเรียนมหาลัยอะไรเงี้ย
อืมแต่ที่โก้บอกอะถ้าถ้าเป็นผมผมว่าถ้าเกิดอยู่ในเมืองอะคุ้ม
ได้หมดอะถ้าคุณแบบไม่ซีเรียสกับชีวิตอะเนาะตูน
อืม ใช่
คือถือว่าการจอดชาร์จคือการแวะพักของท่าน
อ่า
ก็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 แล้วแต่แล้วแต่ท่านแต่แต่ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวผม
ชิวๆไป
เอ่อผมผมกับเชษน่าจะใกล้เคียงกันคือมันต้อง long range หน่อย
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของอะไรต่างๆมันต้องมี
อืม
support มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าไม่ติดตามนะครับแต่ก็ติดตามอยู่ในเพจของ อี วี ต่างๆ
อืม
ทุกคนก็ยังบ่นในเรื่องของ ระบบไฟฟ้าการรออะไหล่การ
การรออะไร
คิว ซี หรือปัญหาที่พบเจอรวมถึงตัวแผนก
ใช่ อืม
maintenance หรือช่างอ่ะ
อืม
ที่ยังไม่มีความรู้เพียงพอที่จะแก้ปัญหากับรถแบบนี้ได้
อือฮึ ใช่
อ่าไอเนี้ยคือ ผมผมถ้าถามผมผมยังไม่ซื้อถ้าถามผมผมไม่ซื้อแต่ในอนาคตซื้อไหมหนีไม่พ้นแต่ถ้าถามว่าจะซื้อที่มีระบบ อย่างนี้เร็วๆนี้ไหมคำตอบคือซื้อแน่ก็คือซื้อไฮบริด
อืม อ่ะฮะ
ซื้อพวก อี เอช อี วี อ่ะ
ใช่เอากึ่งกึ่งก่อน
อ่าซื้อพวก อ่าอย่างนั้นผมซื้ออย่างนั้นผมมีแน่แต่ถ้าไฟฟ้าแบบ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ คำตอบของผมคือยิ่งดีเลยนะเช่ตูนอัพ
อืม
ถ้าปั๊มน้ำมันปัจจุบันมีทั้งน้ำมันแล้วมีทั้งสล็อตแบต
อ่ะฮะ
เหมือนที่เคยพูดอ่ะ
จำนวนใกล้เคียงกันนะ
อ่า
ขับไปจอดอ่ะ
อ่า
แล้วทุกรถทุกค่ายแม่งคุยกันอ่ะ
อ่า
ว่าแบตต้องเป็นสล็อตแบบนี้เหมือนถ่าน เอ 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 อ่ะ
อ่าใช่ก็ใช้ใช้อย่างเดียวหมดเลยก็ใส่มาปื
ดึงออกมาแล้วเสียบ๊กับจบเลย
ด อืม
อ่าหรือเป็นก้อนพลังงานเหมือนยานอวกาศที่เราดูหนังใน Netflix อ่ะที่เติมเข้าไปปึ้งแล้วก็ไปได้เลยอะไรอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่า แล้วเปลี่ยน สับกันไปเลย
อ่า
แต่ไฮโดรเจนอ่ะเป็นแบบนั้น
อืม
ผมว่าไฮโดรเจนจบแน่ ผมว่าไฮโดรเจนคือตัวจบถามผมนะไฮโดรเจนคือตัวจบตัวจบของเรื่องนี้
เออ อืม
มันจะเป็นการผสมผสานระหว่างไฮโดรเจนไฟฟ้าอ่าตอนนั้นอาจจะไม่มีไฮบริดละ
แม่งผลิตพลังงานได้โหดกว่านี้เยอะมาก
อืม
อืม
ไฮโดรเจน
เอา
เปิดแรงไง
เปิดยังไงเปิดแล้ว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 
ดูกล้องยังอ่ะเห็นกล้องยังพี่โก้
เฮ้ยโทษจริงว่ะ ลิ้นหน้ากระแทกเมื่อกี้
ไม่เป็นไรมันทนอยู่แล้ว
เมื่อกี้แม่งกระแทกแบบดังมากอ่ะ
ไปดูดิ
กลับรถอ่ะ
มันนั่งเยอะด้วยเมื่อกี้
ไม่อ๋อลิ้นไม่โดนนะแสดงว่ากระแทกเลยมันรัดแดด
ไม่เห็นแรงเลย
ลองก้มดู
เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
นี่ดังเลย
นี่คือรายการล้อกันเล่นนะ <laughs> กับดีกับดีกับดีไม่มีไม่มี
ไอ้นัทเงียบเลย ไม่ชอบอย่างเดียว
เออ
คันเร่งมันเนาะคันเร่งมันเยอะ
ใช่
ตอนออกตัว
อ๋อต้องต้องเหยียบแรงด้วย
ต้องเหยียบเยอะ
ลึก
เหมือนเหยียบสักสามสิบอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มัน มันถึงจะปื๊ดไป
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เบรกอ่ะ ความเร็วสูงลอยลอยปกติเหมือนรถปกติแต่แบบ
มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
อ่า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 
ๆอืม
ใช่
แล้วรถเวลา สักแปดสิบเก้าสิบอ่ะใจสั่นเหมือนกันนะ
รู้สึกวิวเหรอ
แต่ดีนะก็จะมีช่วงล่างหน่อย
<laughs> ใช่
รู้สึกหวิวอาจจะมีช่วงล่างถ้าไม่ถ้าไม่มีช่วงล่างน่าจะหวิวหวิวหวิว
ใช่ใช่ถ้าใช่ถ้าเดิมนี่ ใช่
วิวเลยแหละ
หวิวใจเลยล่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยแต่ขับไปคนดีนะ
อ่าหวิวใจเลย คน
อืม
ขับรถไปมีคนยกนิ้วให้
ยกนิ้ว
ใช
ด้วย
ให้ตลอดเล่ย
นิ้วกลาง
จริง
เนี่ย
แล้ว
แต่จริง
จะให้อย่างนี้ตลอดเลย
<laughs> ไปเยอะดิไม่รู้
ตอนเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์สายหน้าสิบล้อบีบแต่ใส่
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่าไอ้น้าเอาไปขับก็น่าจะโดนเขากระทืบอ่ะเออ
เออ <laughs> โอเค
นั่นแหละถามผมก็ใครที่มี ดี วาย บี รุ่น Dolphin
ใช่
อยากแต่งสวยๆแบบนี้ลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างหางหลัง
ถูก
ก็มาหากระดาษยูนิคได้
ได้ได้ครับได้
ใช่
นะครับส่วนใคร
ราคาถูกมาก
ส่วนใครที่กำลังอยากได้รถรุ่นนี้
อืม
ก็ลองตัดสินใจดูอย่าดูพวกเราเป็นการตัดสินเพราะพวกเราช่วย
<laughs> ใช่
และความเห็นของพวกเราเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ได้อิง
เป็นส่วนเล็กน้อยอ่ะ
ไม่ได้อิงทฤษฎี
ไม่ได้กับใคร ไม่มีหาเลยเลย
แบบแบตเตอรี่กี่วัตต์กำลัง hour อะไรเราไม่มีความรู้เรา
ใช่ใช่
อันนั้นมันเยอะแล้ว
เอาแค่ว่า เราอยากได้เปล่า
ใช่เท่านั้นเอง
เราอยากซื้อเปล่า
ความรู้สึกจากเรา
เราอยากขับหรือเปล่า
อยากแต่งเปล่า
อยากแค่นั้นเองแต่ถ้าอยากแต่งต้อง
เออเท่านั้นเอง
garageunique แล้วผมว่าเดี๋ยวก็มีทุกๆรุ่นต่อไปซิลเริ่มมีชุดแต่งยัง
อ่า
เอาจริงมีคนมาให้ทำแล้วครับ
ทำเลยทำ
เอาเหรอ
ผมปฏิเสธไปอยู่
เลยทำเลย ซิลนะออกแบบพลาด
เฮ้ย
มันไม่มีเวลา
อย่างเดียว ถ้าส่วนตัวผมอะ ถ้าไฟหน้ามันอะ ปรับสั้นกว่านี้ฝั่งละหน่อย
อืม
ให้มันสมมาตรกันนะสวยผมว่าไฟมันยาวไปแล้วมันจะมาชนกันตรงกลางมันเหลือน้อย
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปขิงกันว่าใครสันดาปใครไฟฟ้าใครรักโลกไม่รักโลกโคตรเกลียดเลย
ไม่เกี่ยว
คือขับไฟฟ้าก็จะมาขิงสันดาปว่าพวกมึงแม่งไม่ดีพวกมึงกระจอกไม่ทันสมัยไอ้พวกสันดาปก็กลับไปขิงไอ้ไฟฟ้ากับว่าพวกมึงแม่งมารักโลกเหี้ยอะไรกันตอนนี้ มึงแม่งลำบากชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้รถมันยังไม่นิ่งไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นไม่ต้องขิงครับคำเดียวที่จะส่งท้ายรายการอย่าเสือกชีวิตคนอื่น
เออ ว่า
เขาอยากทำเหี้ยอะไรเรื่องของเขาครับ
<laughs> คือเรื่องของเขา
วันนี้รถคันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ปลา
ชัดเจนไหม
โลมามันไม่ใช่ปลาอยู่ดี
ชัดเจนสุดยอดดราม่าแน่นอน